ดูจากรังนกกระจาบนะครับ เห็นไหมฮะ เริ่มแก่นะครับผมนั่นแหละหมายความว่าผึ้งเกาะ ในรุ่นเดียวหรือเกาะก่อนนกกระจาบประมาณสัก 4-5 วันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ส่วนอันนี้มิ้มค้างเดือน 5นะครับ น้องๆอยากได้โม่งนะครับ สั่งที่น้องพลอยได้ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ออกมาหามิ้มกินสักหน่อย <laughs> หยุดหลายวันนะครับผมไม่ได้ออกตีผึ้งเลยนะครับ ทำธุระอยู่นะครับผมก็เลยไม่ได้ออก อันนี้มิ้ม เดี๋ยวดูก่อนนะว่า มีรังไหมนะฮะ ช่วงนี้ผึ้ง เริ่มดุแล้วน้องๆดุเลยแหละบางรังนะครับแต่ยิ่งผึ้งสูงเนี่ยต่อยได้ทุกรังน้องๆต้องระวังกันนะครับผม ครบทำให้ดี ชุดหน้ากาก ทำให้ดีนะครับ เนี่ยหน้านี้จะหมดน้ำแล้วนะครับถ้าไม่ใช่มิ้มเก่าหรือว่าผึ้งเก่าค้างเดือนนะครับผม แต่ถ้าเป็นในช่วงพืชไร่หรือว่าดอกวัชพืชออกที่ได้ฝนใหม่ก็จะมีน้ำให้เรานะครับแต่จะเหลวนะครับ เหลวนะครับเพื่อนๆถ้าท่านใด เคยซื้อไปจะรู้นะครับแต่ถ้าเป็นคนซื้อใหม่ๆเนี่ย อาจจะตกใจว่าทำไมมันก็แก๊กก็แก๊ก งองแงงงองแงงอะนะครับ อันนี้ขอครับผม น้องให้มาดูผึ้งรังหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูว่า มัน มีรังไหมนะครับผมแต่น้ำเนี่ยยังไม่ไว้ใจนะครับเพราะว่าหน้านี้น้ำมันน้อยแล้วนะครับ แต่บางที่ก็ยังมีน้ำอยู่นะครับผม หรือว่าบางที่เนี่ยดอกวัชพืชมันได้ผลไอ้ฝนใหม่เนาะมันก็ออกนะครับ น้ำผึ้งก็จะเยอะ แต่เหลวนะครับแต่มีคุณค่านะครับวัชพืชต่างๆเนี่ยออกดอกนะครับผมพอได้ฝนเนี่ยนะฮะ น้องๆอยากได้โม่งนะครับ สั่งที่น้องพลอยได้250 บาทรวมส่งการมิมได้นะครับการพึ่งได้อยู่ ตอนนี้ผมโดนมิมต่อยนะไม่ได้แค่ควันนะ หน้านี้จะดุหน่อยนะครับ เนี่ยต่อยไม่ได้นะครับผม แต่มือผมเนี่ยโดนแล้ว เอาทำแม่น้องๆดูด้วยหน่อย ทำแม่น้องๆดูด้วยหน่อยบางคนบอกโอ้ยไปเขย่าตัดดิบเลยว่างั้นนะ
ดีได้ดูได้ความรู้อย่างว่าแล้ว แต่ก็ไม่ค่อยกล้าหรอก
ครับ
ก็ได้จะดู
ต่อยเดี๋ยวผมดูน้ำก่อน
อย่างพวกที่เขา อย่าง ที่เราไปไกลๆต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ มีค่าไหมนะหรือยังไง
มีค่าไหมบางทีอย่างต้นหลายๆรังนะผมไปทำคลิปด้วยแล้วก็ตีแบ่งกับเขา
ช่วยลดโลกร้อนด้วย
มือ4-5 ที
เรื่อง
ไปครับ
ทำแต่น้าเจ้าของก็พอ
เดี๋ยวครับต่อยนะครับแต่ม่วงกันได้น้องๆติดต่อที่น้องพลอยเนาะ250 บาทรวมส่งเดี๋ยวนี้ให้พี่เขา มีน้ำอยู่เป็นค้างเก่านะครับส่วนหลังแรกมันไม่มีน้ำ
ไอ้รถให้เขาว่าขับรถ ไปอย่างนั้นอ่ะ คุ้มค่างั้น อันนั้นก็จะทำอยู่ได้นานหรือเปล่าไม่รู้ แล้วแต่มันเถอะ
มีหน่อยนึงนะพี่เอาไหม
เออไม่เอาแล้ว
เอาไหม
มีอยู่ เอาเลย
จะเริ่มฝ่อเหมือนกันแต่ก็พอได้อยู่ พอได้กินไม่เอาเหรอ เอาไหม
เออมา
เดี๋ยวผมไปวางไว้ตรงนี้ก่อน
การก็ได้ขอบคุณมากๆนั่นน่ะหลังนั้นต้องเอาไปเลยนะ
ครับเดี๋ยวไปขึ้นไปดู เผื่อมันมีค้างปีเพิ่งไอ้ของใหม่ไม่มีนะ ไอ้นี่มันค้างแต่เดือน 5นะ
ที่ซักเลย
แล้วก็จับถือไปเลย
ครับขอบคุณมากๆ
ครับสวัสดีครับ โอเคดุอยู่ให้พี่เข้าไปนะครับผมเป็นเจ้าของไร่ เขาบอกตีเลยอย่างนั้นพอดี ดึงมายังมีน้ำอยู่ก็เลยให้แกไปนะครับ อยู่กลางกอไผ่นะครับ เดี๋ยวเขย่าดูก่อนว่ามีน้ำเปล่าขึ้นยากอยู่ แต่ก็ขึ้นได้นะครับผมก็ค่อยๆจับไปแล้วเอาตัวแทรกเข้าไปในกอนะครับ แล้วก็หยิบ เดี๋ยวผมก็เขย่าดูก่อนแต่ต่อยแน่นอนนะครับเพราะรังเก่ารังแรกไม่ใช่รังเก่า ต่อยเต็มเลย การได้ก็คือเนี่ยนะครับ เพื่อนๆน้องๆหน้ากาก เวลาน้องพลอยส่งไปนะครับ ติดต่อที่น้องพลอยเนาะส่งไปมันจะแบนราบติดจมูกแต่เวลาใส่ใช้งานน่ะน้องๆเนี่ย แค่นี้ เนี่ยที่ผมตีต้นถึง30 กว่ารัง40 รังนะครับหน้ากากนี่แหละ แต่ผมเป็นคนขี้เหนื่อยเวลาผึ้งไม่ดุแต่ผมจะเปิด แต่นี่เปิดไม่ได้นะเพราะว่ารังแรกต่อยผมมาแล้วนะครับมิมนะครับโดนแต่มือเพราะผมไม่มีถุงมือมีเหมือนกันแต่ไม่ได้ใส่ โดนไป 5-6 ตัวนะครับมิม แต่เนี้ยต่อยไม่ได้ไม่เข้า นะครับผึ้งหลวงก็เหมือนกันนะครับมันตอดเหล็กในไม่ได้นะครับ มองไม่เห็นเลย โอ้มีน้ำครับมี เดี๋ยวขึ้นดีกว่า โอ้โหลงมาแล้ว ใจแทบขาด สูง มันก็ไม่สูงเท่าไหร่หรอกแต่มันไม่มีกิ่งเกาะแล้วก็เก่งนะครับ เนี่ยหัวน้ำ ใหญ่นะ ใหญ่กว่ารังที่ให้คุณพี่เขาเมื่อกี้นะครับ เป็นของค้างเดือน 5นะครับเพื่อนๆน้ำเหนียวหนึบนะครับแต่เป็นของใหม่เนี่ยน้ำถ้ามีก็เหลวเปรี้ยวเลยนะครับแต่มีประโยชน์นะเป็นวัชพืชต่างๆที่ได้ฝนใหม่เนี่ยมันออกดอกนะครับ ดอกไม้ใหญ่นะหมดแล้วนะครับผมก็มีเป็นบางชนิดประปรายนะครับผมแต่ถ้าเป็นผึ้ง ถ้าทรงแก่ขนาดเนี้ย มีน้ำค้างเดือน 5มิมก็เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นมิมใหม่ผึ้งใหม่ ระยะ20วันนะครับการทำรังของผึ้ง ก็จะเต็มขาวทั้งรังนะครับ ซึ่งมันเลยเดือน 5แล้วอาจจะเป็นน้ำเดือน 6นะครับอาจจะเหลวนะครับผมนะครับขึ้นนิดๆหน่อยๆมันก็ไม่ถือว่าออกกำลังกายนะ มันต้องให้กำลังแขนกำลังขาอยู่ตัวนะครับถ้าไม่งั้นเดี๋ยวน็อก เหมือนนู่นน่ะที่ไปตีต้น40ลังนะครับ30ลังกว่านะฮะ น็อกแน่นอนนะครับต้องปีนบ่อยๆนะครับผม ไปดูเพื่อนกันที่เขาว่ากันนะครับ มาถึงที่น้องเขาบอกนะครับอันนี้ตีไม่ได้นะครับน้องต้องขอบคุณมากที่บอกมานะครับ เพราะว่าหนึ่ง มันอยู่ในที่เขา แล้วเป็นที่เตียนโล่ง นะครับเจ้าของก็ต้องเห็นนะครับเพราะเป็นที่เลี้ยงงัวเขานะครับเนี่ยฮะ อยู่ในเขตเนี่ยนะครับผม แล้วก็มีควายนอนอยู่ตรงนั้นนะฮะตีไม่ได้ครับผมขอบคุณมาก พี่ผ่านมาดูวันนี้ไปตีมิม <laughs> ออกมาดูก็เลยไปเจอมิม3ลังนะครับ ก็ขอบคุณนักๆนะครับผึ้ง1ลังแล้วก็ มิมลัง1หัวส่วนอันนี้มิมค้างเดือน 5นะครับ เนี่ยครับผม อันนี้แก่แน่นอนกระจาดแห้งหมดเลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับมีน้องเขาบอกมาก็เลยมาหามิมด้วยมาดูผึ้งนะครับช่วงนี้ติดธุระยังไม่ได้ออกเท่าไหร่นะครับผมสวัสดีครับ